ค่ะยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะก็จังหวัดภูเก็ตเองนะคะก็ได้เตรียมผลักดันกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตให้เป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ตัวที่สองค่ะต่อจากมุกภูเก็ตรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
มังกรเจ็ดสีภูเก็ตหรือภูเก็ตล็อบสเตอร์ วัตถุดิบชั้นเลิศในน่านน้ำภูเก็ตที่มีลักษณะเด่นชัดแตกต่างจากกุ้งมังกรสายพันธุ์อื่น คือมีสีสันตลอดลำตัว ส่วนหัวสีเหลือง ลำตัวสีออกเขียวใสขนหนวดมีสีชมพูแถบสีขาวและดำ ปาดกว้างลำตัว ขอบใต้ของปล้องท้องมีลายสีครีม หนวดของกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตเรียวยาว และไม่มีกล้ามปล้อง ท้องเรียบไม่มีร่องกว้างกลาง หางมีลักษณะแป้เป็นหางปัด ความแตกต่างอีกอย่างคือ กุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตมีกระดองบาง ทำให้เนื้อกุ้งมีเยอะกว่าสายพันธุ์อื่น รสชาติของเนื้อกุ้งแน่นหวาน เวลาเคี้ยวเนื้อจะนุ่ม ไม่ยุ่ยเละ ทำได้หลายเมนูที่นิยมทั้งกินสดอย่างซาชิมิหรือย่างอบ
สำนักงานประมงจังหวัดนะครับร่วมกับทางศูนย์วิจัยนะครับที่ ได้มาดำเนินตามโครงการปล่อยกุ้งมังกรเจ็ดสีสู่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเกาะทะนานนะครับเป็น เป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็รวมทั้งกุ้งมังกรเจ็ดสีด้วยนะครับ แล้วก็ทาง กลุ่มประมงเองเขาก็ได้ ร่วมมือกันนะครับในการที่จะดูแลรักษาตรงนี้นะครับแล้วก็ เมื่อกลุ่มประมงเขามีกุ้งที่มีไข่นะครับก็ได้เอามาให้ทางศูนย์ เพาะ เมื่อเพาะเสร็จแล้วก็จะจะคืนคืน แม่ของกุ้งเนี่ยกลับไปสู่เกษตรกรนะครับ ก็จะชี้ให้เห็นว่าถึงแม้เราจะมีการบริโภค กุ้งเจ็ดสีกุ้งมังกรเจ็ดสีของเรานะครับในขณะเดียวกันก็ทางทางราชการโดยกรมการประมงทางประมงจังหวัดเนี่ยก็ได้มาปล่อย กุ้งลงในใน บริเวณที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ อยู่ตลอดเวลาทุกปีนะครับ
ล่าสุด ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต สำนักงานประมงจังหวัด และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเร่งจัดทำข้อมูลเพื่อเตรียมเสนอให้กุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ให้เร็วที่สุด เพื่อเป็นการการันตีว่ากุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของภูเก็ต และเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมในระดับต้นๆ เป็นที่ยอมรับของนานาชาติ อีกทั้งยังได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในวัตถุดิบเมนูงานเลี้ยงกาลาดินเนอร์เอเปกสองพันยี่สิบสอง และถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต
พยายามที่จะให้การจด จี ไอ เสร็จเร็วที่สุดนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะจะจะพลาดโอกาสได้นะครับตรงนี้ก็จะเร่งรัดให้เกิดขึ้นเพื่อจะเป็นตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวการันตีนะครับว่า กุ้งมังกรเจ็ดสีของภูเก็ตของเราเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะพื้นถิ่นที่ของเราเอง อาจจะที่อื่นอาจจะมีด้วยแต่ว่าที่นี่มันเป็นเอกลักษณ์ที่รสชาติอร่อย นะครับที่เป็นที่ยอมรับของนานาชาติครับ
นอกจากนี้กรมประมงพร้อมกับเคลื่อนต่อยอดเพาะพันธุ์ลูกกุ้งมังกรเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพิ่มความอุดมสมบูรณ์และผลผลิตสัตว์น้ำเพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปเลี้ยงในกระชังเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตควบคู่กับการส่งเสริมงานวิจัยและพัฒนาการเพาะพันธุ์ลูกกุ้งมังกร จนสามารถควบคุมการผลิตและเอกลักษณ์ของกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตเพื่อรองรับตลาดที่จะขยายตัวเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต